สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี เมื่อสกูสุคนเด้อเนาะวันนี้ก็มาพบมาพอกับสนุกคือเก่าที่สองสนุกสาวลาวพี่น้อง วันนี้สนุกสิพาพ่อแม่พี่น้องกินตำหมี่เนาะ วันนี้ก็พาสาวๆมากินตำเนาะพี่น้องไปสนุกก็ถือโอกาสฝากซ่องให้เพิ่นเลยเนาะอันนี้ก็สิเป็นนันซ่องสาวไลบ้านนาเนาะพี่น้องี
สบายด
นี่ก็สิเป็นสาวต่ายบ้านนาเนาะพี่น้อง
สบายดี
จังไดก็ ฝากเข้าไปติดตามเพิ่นเด้อพี่น้อง สนุกกะ ฝากน้อง เอฟ ซี เบอร์สกูซวนอะไรเนาะเข้าไปอันติดตามซ่องของเพิ่นแน่ซ่องสไลด์บ้านนาแล้วก็ซ่องสาวใต้บ้านนาเนาะพี่น้องก็ ขอบคุณขอบคุณลวงหน้าเลยเนาะ <laughs> มื้อนี้สนุกกะ สิพาพ่อแม่พี่น้องกันมากินตำกับสาวๆเพิ่นนี่แหละพี่น้องไปไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะ อันนี้ก็สองสาวเพิ่นพากันซับบังหุ่งเนาะพี่น้อง สาวใต้กับสาวไลพี่น้อง ฝากติดตามซ่องของเพิ่นเด้อเนาะซ่องซ่องน้องใหม่พี่น้องเพิ่นหากระตั้งซ่องอันยังบ่ฮอดเดือนซ้ำพี่น้องเอ้ย ซ่องสาวไลบ้านนากับสาวใต้บ้านนา มื้อนี้เพิ่นก็ ว่างมีโอกาสก็เลยเข้ามาหาสนุกเนาะ มาลิ้นนำก็เลยเอามะหุ่งมาตำพี่น้องมะหุ่งก็บ่ได้ซื้อดอกมะหุ่งปลูกเองพี่น้องเอ้ย ผักหยังสาวใต้นะ
เสริม
ผักเสริมผักเสริมอยู่ที่ไทยมันก็สิเอิ้นสะระแหน่อะไรพี่น้อง สิมากินกับตำมะหุ่งแล้วก็ เฮามีหยังอีกของเฮาค่ะ
มีมี
หมี่ก็อยู่ในหม้อไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องก็สิพากัน พากันตำหมี่ใส่กับมังหุ่งอะไรพี่น้องสองสาวเพิ่นสิเฮ็ดให้สนุกกินเด้อบัดนี้แต่บ่ฮู้ว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บก็ถ้าซีมนำกันบัดจักหน่อยพี่น้องคือมีมะแข้งพร้อมมะแข้งแล้วมากยังอีกนะหั่นนะ
เล่น
มามักเล่นพี่น้อง ลึบลับได้อพี่น้องเอ้ยมันอยู่พุอยู่ทางข้างธงเมืองนะก็เลยบ่เห็น ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนสับบักหุ่งพี่น้อง สนุกเป็นมือกล้องให้สองสาวเนาะ ผู้สาวก็มีแต่ผู้งามพี่น้องเอ้ย ตอนนี้สาวตายเพิ่นก็ล่างผักเสริมพี่น้อง ล่างผักเสริม อยู่แบบบ้านนอกบ้านนอกค่ะแหละพี่น้อง กินแบบสบายสบายง่ายๆเลยเนาะ บ้านอยู่ไสก็สาวตาย
บ้านอะไรไปบ้าน ชีวิไลชีวิไล
สาวศรีวิไลเด้อพี่น้องอันนี้ งามงามผักเสริมกันนะปลูกเองมั้นี่
ปลูกเองเอามาในนา
อ่าตัว ล่างแล้วไปทีเรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอเค ก็จะเป็นขั้นตอนผ่านบักหุ่งพี่น้อง กระตุกสนุกกระตุกหลายปีแล้วได้พี่น้องเอ้ย ตอนหุ่งนี่ทานตอนใหญ่พี่น้องจังแซ่บ ตอนน้อยนี่บ่แซ่บสนุกว่ะต้องทานแบบใหญ่ๆแบบนี้โลด จังแซ่บพี่น้อง
ยุบแล้วไง
ตอนนี้ก็ได้ลายเติบแล้ว
ไปนี่ก่อน
ปงมาแล้วนาง
ปรุงหรือเปล่า
อืม ป้าพี่น้องเอ้ยมี ก็เต็มหม้อแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็เอาหมี่ออกแต่ใส่กระซ้ำเลยพี่น้อง ตอนนี้สไลด์กำลังตำเครื่องพี่น้อง สิให้เบิ่งคนเด้อบ่ได้ให้เบิ่งคก ให้เบิ่งผู้สาว
ปรุงได้แบบนี้
ใส่บ่น้ำมะกอก
ใช่
มีแต่มะกอกจักหนึ่งใส่น่าจะอยู่ตู้เย็นบ่ เครื่องปรุงเฮาก็แล้วไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง สไลด์ปรุงเครื่องพี่น้อง เปิดไปห้างให้ข่อยเมียนได้มาเช้านี่ได้เนี่ยลูกข่อยนี่ได้คูณได้แต่
เจ้าก็เลี้ยงหลายเนาะ
ตอนนี้ก็ปรุงเครื่องพี่น้อง มีมะกอกแล้วก็มะนาวพี่น้อง
มังเล่น มังเล่นบ่สุก
แบบนี้มันขัก แซ่บอยู่ดอกผู้สาวเห็ด
ใส่น้ำตาล
นึกฟุก
ตรงนี้
อืม
มากินหวานคือข่อยจะบ่ว่า
กินได้เบิด คนเลคนเลคนเล เอาเครื่องมาลงมาใส่บาน ตอนนี้ก็ใส่มะฮุ่งพี่น้อง ตอนนี้ก็ตำแล้วพี่น้อง ป้าต้องคือกลิ่นเตะดังเถอะวะ หอมแต่ว่าน้ำลายแตก ชิมดู
จิ้มดูไต
สไตล์มาชิมดู
อืม
ชิม
มือนะ บวม
ชิม แซ่บหรือบ่แซ่บ
ซิมมือได้
ชิมตักคำใหญ่ๆแน่
จาง
จ้างบ่ได้บ่
หวานจังเลย
เป็นได้สไตล์
นะ แซ่บ
แซ่บแล้ว โอเคพี่น้องตอนนี้เราก็มาโคเลโคเลใส่กับหมี่มาม่าเนาะ ไปไปกินน้ำกันเลยพี่น้องบาทนี่ ตอนนี้เราก็ใส่กระโตกไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มามาพี่น้องมากินน้ำกัน
ทุกคนตุ้ย
แล้วไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ทุกคนตุ้ยอยู่
ปอเด้อโอ้ยเป็นกี่คนเลยเนาะ ลงมือเลย
มาเด้อกินน้ำกันเด้อ
ขออนุญาตใส่มือพี่น้อง
แซ่บ
ลูกชายกับน้องเขา
อืม
ป้าแซ่บพี่น้องเอ้ย
ผักเสริมเมี่ยง
ผมยังน้ำ
มื่อนะ กินม่วงซอยว่าที่ห้องน้ำบัดคืนเนี่ยคลิปมือนะ <laughs> แต่มันคุ้มอยู่บ่เลยวะคิดในใจเลย
เจ็บท้อง
อืมเจ็บท้อง
ไปเอาแหงหม่วง
นั่นแถวช้าง
ดกบ่
อืม เล็บเอา อืม มันก็แทบแบบนี้แล้ว แซ่บ
น้ำบ่
ใครเป็นหวัดเป็นไอนี่ ใครเจ็บหัวนี่หย่ำกินดีนะ
อืมเด้อ
มาได้ไหม
ไม่ขอเต้า
แซ่บพี่น้อง
ตำหมี่บริตัด เป็นไงเป็นยืด
ทำใหญ่ก็ไม่ใหญ่
หืม
กินทำใหญ่ก็ต้องแบบ มันกินกิน
แต่แซ่บมันบ่
มันอยู่สตาร์ทเลย เอา อืม
เพิ่นก็อยากนำ
อืม แซ่บเลยพี่น้อง แซ่บบอสไตล์
แซ่บแซ่บ
<laughs> ชิมือสไลด์
มือสไลด์นี่แซ่บ
ครับ บ่เคยกินจักเตือพี่น้องเขาสิได้มากินมื้อนี้เนาะ คันมีโอกาสคันมีเวลากะจะเอาคลิปมันกันดูๆอยู่ดอกพี่น้อง คันเพิ่นว่างกะเพิ่นกะสิมาลิ้นน้ำอีกอยู่เนาะ
เข้าไปผักติดตามนำเนเด้อ สไลด์บรรณา
ผ่านแม่สไตล์
ฝากติดตามหน่อยเด้อเจ้าตายบ้านนา บ้านนาคือบ้าน
เฮ็ดช่องใหม่ยังอายอยู่
ยังอายกล้องของเรา
ลบนะ
เห็นบ่นางมากระสินทางหลังเจ้า
อ๋อ เป็นไปไหน ไม่นะ
ดูไหม
มันจะมาแข่งจะเป็นปะ
ป้าก็ มังเล่นมังเล่นมาซุก
ไลายคักเลย
อืม
ไลายคักรีบอ่ะมีตีนไก่ใส่คือสีแซ่บ
อืมหมดไปรักสาม
มื้อหน้ากันเนาะ
อืมมะนาวกินตีนไก่ ต้มแล้วกระดูกมันออกนะ ต้มแล้วกระดูกมันออกกินง่าย มะนาวยังประกอบ
แซ่บ
เพชรน้ำพักอันนี้
เป็นน้ำผักเสริม
อยู่ไทยห้องสนแหน่เนาะ
อืม
พักอันก็งามงามพักธรรมชาติ ธรรมชาติแล้วเราปลูกแบบ ไม่แบบปุ๋ย หนึ่งมาหน่อย
โอเคพี่น้องตอนนี้สนุกเกิดกินอิ่มไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องน้องพี่น้องกะสิขอจบคลิปเอาไว้เพียงสำนี้เด้อพี่น้องมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สนุกได้สร้างคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องจากไหนก็ฝากช่องของอันสไลด์บรรณาแล้วก็ของสไตล์บรรณานำเด้อพี่น้องเข้าไปติดตามเพิ่นแหน่
ฝาก ฝากติดตามให้เด้ อ
ฝาก
ช่องน้องใหม่
ช่องน้องใหม่พี่น้องเบิดสองเบิดสองสาวอะไรพี่น้องไปเด้อพี่น้องสบายดีสวัสดี